แอน ทองประสม ขึ้นศาลนัดสืบพยานคดีลักทรัพย์ ยี่สิบ ล้านเผยเหลือเพชรชิ้นสุดท้ายมูลค่าสูงที่สุด จากกรณีที่นางเอกชื่อดังแอน ทองประสมถูกมือดีย่องขโมยทรัพย์สินหลายรายการ มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทภายในคอนโดย่านทองหล่อ ซึ่งภายหลังทราบว่าผู้ที่ลักทรัพย์ก็คือผู้ช่วยเลขาของนักแสดงสาว โดยได้นำทรัพย์สินที่ลักขโมยไปขายและจำนำ ก่อนที่นางเอกสาวจะทำการอายัดทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปคืนกลับมา แต่กระนั้นก็ยังคงเหลือเพชรที่มีมูลค่าเยอะกว่าทุกชิ้น ที่เจ้าตัวยังไม่ได้คืนล่าสุดแอนพร้อมกับทนายความอิทธิเชษฐ์โชควรเศรษฐกุลได้เดินทางมาที่ศาลพระโขนงเพื่อนัดสืบพยานโจทก์และจำเลย ต่อมานักแสดงสาวได้เผยว่า วันนี้มาขึ้นศาลคดีที่แอนถูกลักทรัพย์ เรามีการขยายผลอาจมีบางรายที่รับทรัพย์สินไปบางรายอาจจะเข้าข่ายรับของโจรจึงมีการนัดสืบพยานโจทก์และจำเลยติดกันเป็นเวลาสามวัน เมื่อถามว่าของชิ้นนี้มีมูลค่าเยอะแค่ไหน แอนเผยว่าเป็นของที่มีมูลค่าเยอะที่สุดในมูลค่าของทุกชิ้น จริงๆ แอนไม่อยากเดินมาถึงจุดนี้เลย ถ้าไกล่เกลี่ยหรือคุยอะไรกันได้ก่อน แอนก็อยากจะจบตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่มันหลายรอบมากจนต้องดำเนินมาถึงตรงนี้ ก็พยายามทำตามข้อเท็จจริงที่สุด และอยากให้ความถูกต้องมันถูกต้อง แอนถือว่าระยะเวลาที่ดำเนินมามันค่อนข้างใช้เวลาชีวิต และใช้เวลาทางความรู้สึกแอนไปเยอะ ก็ไม่ได้อยากดำเนินการยืดเยื้อ อยากให้ทุกอย่างจบลงแบบรวดเร็ว ด้วยดีและยุติธรรม อีกทั้งแอนยังบอกอีกว่า เราว่ามันน่าจะมีอะไรที่โอเค แต่ว่ามันเป็น step ของมันเมื่อเจรจาไกล่เกลี่ยเบื้องต้นแล้วไม่สำเร็จ ก็จะมีขั้นตอนอย่างนี้ตามมาเป็น step แอนก็เดินไปตาม step ของทางที่ศาลกำหนด ถามว่าคาดหวังอะไรไหม แอนว่าในใจตอนนี้ว่างเปล่ามาก แอนรอฟังและเป็นครั้งแรกของแอนในการขึ้นศาลด้วย ไม่รู้ศาลจะถามอะไร แอนต้องแบบไหนก็เป็นประสบการณ์ใหม่ตอนนี้หลายความรู้สึกในหัวเรามาก ก็ยังบอกทนายว่าแอนตื่นเต้นมาก แอนนอนแทบไม่หลับเลยเดี๋ยวลองดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยว detail ตรงนั้นแอนมาบอกอีกที ด้านทนายอิทธิเชษฐ์กล่าวว่าเราพยายามไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะไม่ให้มันมาถึงในขั้นตอนนี้ แต่เมื่อทุกอย่างและพฤติการอะไรบางอย่างแตกต่างจากเจ้าอื่นที่เราเคลียร์กันหมดแล้ว จบแล้วเหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว เลยต้องมาเป็นขั้นตอนนี้ ส่วนของคดีถ้าสืบทรัพย์เป็นอย่างไรก็อยู่ที่ศาลว่าจะเข้าข่ายรับของโจร รวมถึงเกี่ยวกับพรบค้าของเก่าด้วย ผมก็มั่นใจสำนวนอัยการพนักงานสอบสวนออกมาอาจจะเป็นมาตรฐานที่ดีไม่ว่าจะเป็นร้านเพชรร้านรับซื้ออะไรก็ตามอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครก็ได้ จะได้เพิ่มความระวังในการรับซื้อตรงนี้ด้วย